ที่เก่าเวลาเดิม น้ำมันแห้งแล้วมันเป็นผักเว้ย คือบ่เห็นปลาซะตอนว่านคือว่าแตกสวดอยู่
ปลาอยู่นอกมันออกน้ำลึกมัน
ตีนแห่ไปตกผักวะ
โอ้ย ปลาอยู่ลึกนอกพี่เนาะ เออ แม่มึงเอ้ยปลาหยอนมัน เฮ็ดกูแล้ว รูปหลาย ปลาหยอนเฮ็ดกูแล้ว
เป็นจังได๋ เป็นจะได้บ่นี่
ปลาหยอนเอากันแล้วเนาะเออ
ห้าวหมดแล้วนะ
ห้าวกับหัวห้าวเป็นลึกๆเนาะ
ออกเบิดละปลา
ปลาอยู่ลึกอันนี้พี่นะคุณน่ะ
ออกเบิดละอันบ่
อืม คุณน่ะ
ตอนว่านเขาแตกสวดโลด เอาไหมไปบาดนะ
โอ้ย
บาทนี่นะจังเมื่อวานนี้มันพี่หมดเฮาว่านหมองเที่ยง
ดูสู้มันก็
หน้ามันแห้ง
ถืออยู่ประมาณเกินกัน
น้ำพอจะท่วมหลังตีนเนี่ย โอ้ยไปเฟืออยู่ผักเพิ่นเบิดเนาะ บ่ได้ครับ โอ้ป่าว่าลงแตกสวด บ่ได้ครับ ปลา3-4ตัว
นี่เหอะตอกลงแล้วเนี่ย กินเหี้ยนะพี่
ถือว่า
โอ้
ถือว่าถือว่า ถือว่าถือว่า ลากขึ้นฟัง
โห
โอ้ โหนะโอ้ยโอ้ย
ตีนจะเหยียบตีนเหี้ย
โอ้ยอยู่นอกก็มี
อ๋อนอกแล้วเขาคืน
มีขี้ตมไป โหนะ โอ้ย
ออกเบิด มันออกน้ำงามไหม
โอ้ เฟืออยู่ตีนพี่ก็มี ออกหมดละไปไปไป ตุ้มขึ้น บาทนี่คือ บุย อ้ายก็หมานนัว
ตามแผน
โอ้ยเมื่อกี้นี่นะมันบ่ตกพังคักแล้วนั่นนะ มือสองบ่อนเก่าเวลาเดิม น้ำแห้งหลายนะมื้อนี้ตกบ่ใหญ่ เต้นออกหมดละติตื้อๆหนึ่งวะนี่
เฮ้ยเต็มตื่น เลิกแต่บนนี้ตกลุกลง
โอ้ย
เอาผักนี่เหรอวะไป
เนาะขึ้นมา ลีลาแหน่จักหน่อย
โอ้โห
โอ้โห ยอกไหลออกเบิดเพราะว่า โอ้ยพูดนะ
เอาปลดมึงไปเลย
เฮ้ยเนาะ แกมพี่น้องแกม คักหลาย อ้าขี้ทรายก็พอขี้ทราย
เออเอามึงยอกเนาะ
ขนาดยอกมันหลุดออกเบิดเลยนี่ พูดนะโอ้ยยังสิไปล้างอีกเหรอ
บ่ทราบ
โอ้ยจังเก็บล้างเอา
เอา
คักบัวคักบัว บ่อนเก่าเวลาเดิมโอ้ปะบอก ปวดปวดปวด โอ้ยผลงานมื้อนี้บ่มานปานใด ทำบ่ด่างนะมื้อนี้นะได้หน่อยเดียวได้ครึ่งหนึงของเมื่อคืนนี่แหละเบิด3
3 โลนิดๆ
โล